ถ้าสนใจอยากจะรู้ก็ไปทำความเข้าใจศึกษาให้ชัดแจ้ง ว่าภาษาธรรมเป็นอย่างไรภาษาคนเป็นอย่างไร ให้ท่านทั้งหลาย จงได้สนใจ วิธีการใช้ภาษาคนและภาษาธรรม ข้อความในพระบาลีนั้น ถ้าถือเอาแต่โดยภาษาคนมันก็ไปอย่างหนึ่ง ถ้าถือเอาถูกโดยภาษาธรรมมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ที่จะเป็นประโยชน์ได้แห่นั้นก็เพราะถือเอาถูกต้องโดยภาษาธรรม คัมภีร์ของศาสนาไหนก็เหมือนกันของพุทธของคริสต์ คัมภีร์ไหนก็เหมือนกัน มันจะเกิดขัดแย้งกันขึ้นมาทันที ถ้าพูดอย่างภาษาคนก็พูดอย่างหนึ่งถ้าพูดอย่างภาษาธรรมก็พูดอย่างหนึ่ง ถ้าปรับกันเข้าไม่ได้ ทำความเข้าใจกันไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาตีกันยุ่ง ไม่ใช้เป็นประโยชน์อะไรได้ ข้อที่พระคัมภีร์ยังไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไร ก็เพราะว่าการตีความหมายในภาษาธรรมไม่ค่อยจะมีหรือทำไปไม่ได้หรือทำไม่ถูก แล้วก็ถือเอาแต่ความหมายโดยภาษาคนอย่างเดียว มันก็ขัด กันอยู่ในตัวเอง เป็นอันว่า พิธี ทำบุญล้ออายุ มันก็จะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ถือเอาโอกาสนี้แห่งปีนี้ เป็นการตอบปัญหา ทำความเข้าใจ ในลักษณะ ที่เหมือนกับว่าล้างโคลนให้ออกไป โคลนที่มีผู้สาดมาโดยเจตนาก็ดี โคลนที่มาเปื้อนเพราะเราโง่ไปเองก็ดี หรือว่าไอ้โคลนที่มันบังเอิญ กระเด็นมาถูกก็ดีเพราะเราไป ยืนอยู่ในที่ที่มันมีโคลนกระเด็นออกมานี่ โคลนชนิดไหนก็ต้องล้างทั้งนั้น ไอ้ชีวิต ที่เปื้อนโคลนเนี่ยมันน่าล้อ มันจึงเอามาล้อ ล้อก็เหมือนกับล้างโคลนให้ออกไป ขอให้ถือว่าการล้ออายุนี่มันเหมือนกับการล้างโคลน โคลนในภาษาคน มันก็คือสาดมาแล้วเอาน้ำล้าง โคลนในภาษาธรรมก็คือมิจฉาทิฏฐิ ก็ต้องเอาสัมมาทิฏฐิเข้ามาล้างโคลนในภาษาธรรม เมื่อไม่มีโคลนก็หมดปัญหา แล้วก็อยู่กันได้สบายไม่อึดอัดไม่รำคาญ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าโคลน คือความโง่ความหลง ที่มันกระเด็นไปกระดอนมา ให้เกิดความแปดเปื้อน ไปในสิ่งที่ อยู่ใกล้เคียง ขอท่านทั้งหลายทุกคนจงได้ทำตน ให้เหมือนการร่วมกันล้างโคลนกับอาตมา ท่านผู้ใดมีโคลนอยู่อย่างไร ก็รีบไป ค้นดูพิจารณาดู แล้วก็ล้างออกไปเสีย เถิด มันก็จะได้เกิดความสะอาด ความอยู่เป็นผาสุก หรือปกติ ลองทบทวนพิจารณาดู มาตั้งแต่ตอนเช้า ในวาระแรกเราได้พูดว่าอะไร บ้าง พูดถึงเรื่องล้ออายุเราจะล้ออย่างไร มันก็มีวิธีการหลายๆอย่าง แต่ ปีนี้เผอิญเป็นการล้ออายุ ด้วยการล้างโคลน คือตอบปัญหาที่มีลักษณะเป็นการ ป้ายร้ายเจตนาร้าย ว่ากล่าว กล่าวหา ด่าว่า แล้วแต่ กิเลส ของผู้ที่กระทำ ถ้าว่าไอ้โคลนนี้ มันมาเกิดเป็น อุปสรรคก็ดีเป็นอันตรายก็ดี แก่ หมู่คน หรือพวกเราโดยสมมตินี่ เราก็ต้องล้าง และเราก็พยายามล้าง อย่างที่ได้พยายามล้าง ให้ มิจฉาทิฏฐิ มันหายไปจากโลกนี้ ให้สัมมาทิฏฐิมันอยู่แทน ก็จะเป็นการกระทำที่ได้อานิสงส์ ท่านมา ร่วมในงานนี้ได้รับประโยชน์ ก็เรียกว่ามันก็คุ้มค่ากัน อาตมาไม่ได้ทำให้ท่านทั้งหลายเสียเวลาเปล่าไม่ได้รับประโยชน์อะไร ถ้าทำอย่างนั้นยมบาลก็เล่นงานอาตมา เดี๋ยวนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้รับประโยชน์พอคุ้มกันแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องนี้ แล้วก็ ช่วยจดจำเอาไป มันมี หลัก ว่าอย่างไร มี คำอธิบายว่าอย่างไร มีหัวข้อ ว่าอย่างไร มีความหมายโดยละเอียดว่าอย่างไร ในเรื่องต่างๆหลายๆเรื่อง ที่ได้นำเอามาวิสัชนา ให้เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งและดำเนินไปถูกต้องตามหนทาง เอาเป็นอันว่า ท่านทั้งหลาย ไม่ได้มา อย่างที่ไม่ได้รับประโยชน์อะไร แต่ได้รับประโยชน์ตามที่ควรจะได้รับ นี้เรียกว่าประโยชน์จาก การวิสัชนาการอธิบาย เป็นประโยชน์ในทางนามธรรม ส่วนประโยชน์ที่จะเกิดทางวัตถุธรรมเช่นการอดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คงจะทำให้ฉลาดขึ้นบ้าง ทำให้ชีวิตมันเข้มแข็งขึ้นบ้าง จึงเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานด้วยเหมือนกัน จิตนี้เราต้องบังคับมันได้ ถ้ามาอย่างนั้นแล้วเป็นอันตรายอย่างยิ่ง จิตที่บังคับไว้ในคลองของธรรมะไม่ได้นั่นแหละเป็นยักษ์เป็นมารผู้ล้างผลาญ เราจะบังคับมันให้ได้อย่าให้มันเป็นยักษ์เป็นมาร แต่ให้เป็นสิ่งที่ใช้สำเร็จประโยชน์ได้ตามที่เราต้องการ เราก็จะไม่เสียทีที่เกิดมา เป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้รับประโยชน์อันนี้ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา แม้ในการที่มาร่วมบำเพ็ญบุญล้ออายุ ด้วยอาตมา ก็ยังเป็นสิ่งที่ได้รับประโยชน์ชนิดที่ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนาด้วยเหมือนกัน อาตมาขอแสดงความขอบคุณผู้มาอีกครั้งหนึ่งผู้ให้ของขวัญอีกครั้งหนึ่ง เห็นแล้วว่าจะขอโทษตามธรรมเนียมว่าถ้ามีอะไรบกพร่องในการต้อนรับ ก็ขอยืนยันว่าท่านทั้งหลาย จะช่วยทำให้อาตมา มีเหตุผลที่จะ ตอบโต้กับยมบาลถ้ายมบาลเขาจะ หาว่าทำให้คนเสียเวลาเปล่าๆไม่ได้รับประโยชน์คุ้มกัน ท่านทั้งหลายช่วยเป็นพยาน โดยความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ในใจว่าได้รับประโยชน์พอคุ้มกัน ก็จะไม่มีอะไร ที่เรียกว่าเป็นการเสียหาย ไม่มีอะไรที่เป็นการเสียหายไร้ประโยชน์ไม่มีอะไรที่เปลืองเปล่า จะเป็นเวลาก็ดีเรี่ยวแรงก็ดีเงินทองก็ดีไม่ได้เสียไปอย่างเปลืองเปล่า แต่เสียไปอย่างที่ได้รับประโยชน์คุ้มค่ากันเป็นอย่างน้อย หรือว่าเกินค่า คือมีกำไรเกินค่า มันแล้วแต่ว่าท่านทั้งหลายสามารถรับเอาวิชาความรู้ นี้ไปได้มากน้อยเท่าไรนั่นเอง การบรรยายนี้เห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลาแล้ว เป็นสมการสมควรที่เราจะหยุดหรือปิดพิธี การล้ออายุนี้ สำหรับวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ อาตมาก็ขอยุติการบรรยาย ด้วยความหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้รับเอาไป คือรับความรู้เอาไปเป็นประโยชน์เกื้อกูล แก่ความเป็นพุทธบริษัทของตนของตน เพื่อจะได้มีความเจริญงอกงามตามทางแห่งพระศาสนาโดยสมควรแก่คติ ทุกๆคนและทุกๆประการเถิด การบรรยายขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอปิดพิธีการทำบุญล้ออายุปีนี้ เดี๋ยวนี้